ดาว เป็นแม่ค้าออนไลน์ที่คนติดตามหลักหมื่น ภาพลักษณ์เธอดี มีความรับผิดชอบ พูดเพราะ ส่งของไว รีวิวแน่น แต่หลังบ้าน มีบางอย่างที่ไม่เหมือนหน้าร้าน วันหนึ่ง เธอได้รับออเดอร์ใหญ่ ลูกค้าคนสำคัญ สั่ง iPhone 15 Pro Max 10 แต่ดาวเพิ่งโอนเงินดาวน์มอเตอร์ไซค์งวดแรก เงินในบัญชีเหลือพอแค่ซื้อสบู่กลิ่นมะลิกับเทปใสอย่างดี เธอมองกล่องโทรศัพท์ที่เคยถ่ายลงรีวิว แล้วหยิบสบู่ใส่ลงไปแทน แพ็คแน่นหนา ปิดอย่างประณีต ถ่ายรูปหน้ากล่องเหมือนเคย พร้อมโพสต์ข้อความว่า ของชิ้นนี้ตั้งใจแพ็คให้สุดหัวใจ ขอให้ถึงมือลูกค้าด้วยความปลอดภัยนะคะ2 วันต่อมา ลูกค้าโทรมาเสียงตึง พี่ครับ ผมได้สบู่ครับ ดาวนิ่ง ไม่ตกใจ แต่ทำเสียงสั่นเล็กน้อย แล้วพูดว่า อะไรนะคะ พี่แพ็คเองกับมือเลยนะคะ หรือว่าขนส่ง 3 ชั่วโมงต่อมา โพสต์ของดาวขึ้นบนหน้าเพจ มีภาพสบู่ในกล่องโทรศัพท์ พร้อมข้อความยาวเกินเหตุว่า น้ำตาไหลเลยค่ะ เราแพ็คของด้วยใจ แต่กลับเจอเรื่องแบบนี้ ไอโฟนที่เก็บเงินมานาน ต้องมาหายกลางทาง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ พี่ไม่เป็นไร พี่เข้มแข็งค่ะ โพสต์นั้นแชร์กระจาย คอมเมนต์ทะลุหมื่น บางคนด่าขนส่ง บางคนเสนอตัวช่วยซื้อเครื่องใหม่ บางคนแท็กเพื่อนว่านี่ไงแม่ค้าในดวงใจ ฝ่ายขนส่งงุนงง ตรวจกล้องวงจรปิดทุกมุม ไม่เจอพนักงานคนไหนเปิดกล่อง ไม่มีใครหยิบของ แม้แต่สบู่ก็ไม่มีใครแตะ ดาวถูกเชิญไปออกรายการออนไลน์ เธอเช็ดน้ำตาบนคลิปไลฟ์เล่าเรื่องด้วยเสียงสั่น พูดว่า หนูไม่ได้ต้องการเงินค่ะ แค่อยากให้เรื่องแบบนี้ไม่เกิดขึ้นกับใครอีก ยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นทันทีหลายพัน แต่แล้ว มีคนหนึ่งมาแสดงความคิดเห็นว่า พี่ครับ นี่สบู่กลิ่นเดียวกับที่พี่ถ่ายลง TikTok เมื่อต้นเดือนนะครับ พร้อมแนบภาพจากคลิปรีวิวเก่า ที่ดาวเคยถ่ายเล่นกับสบู่แพ็คละ3ก้อน คนเริ่มจับตา ผู้คนเริ่มย้อนดูคลิป มีภาพเดิมจากหลายคลิปของดาว ที่บังเอิญมีกล่องโทรศัพท์เปล่าอยู่ในมุม เรื่องพลิก แอดมินเพจสืบความจริงออกมาแฉ หลักฐานเชื่อมโยง คอมเมนต์เริ่มกลับด้าน จริงหรือเปล่าที่ขนส่งผิด หรือจริง ๆ แล้ว ใครกันแน่ที่เริ่มเรื่อง ดาวลบโพสต์เงียบๆ ปิดคอมเมนต์ และเขียนสตอรี่ว่า ขอพักโซเชียลสักพักนะคะ พี่เหนื่อยค่ะ